สวัสดีครับเพื่อนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับ ผมอยู่บนเกาะสมุยนะครับ หลังจากลงเครื่อง ประมาณครึ่งชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็ขับรถผ่านมาทางหาดละไมก็เพื่อจะมาทานอาหารที่ร้านเสบียงเลครับ เขาแนะนำว่าร้านนี้อร่อยนะครับ ชอบเจ้าลิงตัวนี้ ก็เป็นร้านเก่าแก่ของที่นี่เลยนะครับเสบียงเล ที่ร้านเสบียงเลเนี่ย ตรงห้องน้ำเขาเนี่ยก็จะใกล้กับลำธารนะฮะ ซึ่งก็น้ำตรงนี้ก็น่าจะ ไหลลงสู่ทะเลครับ วันนี้ฝนตกนะครับ นี่คือเกาะสมุยกลางอ่าวไทย เมนูแนะนำที่นี่กุ้งใหญ่ราดซอสมะขาม Signature กุ้งใหญ่ทอดราดน้ำมะขาม วายคั่วปลาเหล็กโคน หมูเคยครัวปูเนื้อ ยำสเบเลียงเสบียงเล ปลากระพงทอดน้ำปลา แกงส้มปลากระพงยอดมะพร้าวแกงผัดกะปิสตอ นี่ครับติดหาดเลยนะ ติดหาดฮะติดหาด ติดหาดนะฮะ เดินลงไปได้เลย นี่ โอ้โห ติดหาดครับ สวยงาม ร้านเสบียงเลนะครับ นี่อยู่ในบริเวณหาดละไมนะฮะ โอ้ สวยงามครับ ฟังเสียงคลื่นครับ ใครที่มาร้านเสบียงเลนะครับ ก็ ทานอาหาร ตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นวิวทะเลอย่างนี้ด้วย อยู่ห่างจากสนามบินสักประมาณ 30 กิโลครับผมเนาะ30 นาทีฮะ เรามาดูอาหารหน่อยนะครับ
กันนะ
อาหารร้านเสบียงเล อันนี้ก็จะเป็น
เราต้องมีนี้ด้วยนะ
สตอผัด กะปิ นะฮะ กะปิกุ้ง เข้มข้น ร่อยอย่างแรง โอ้วันนี้หอยนางรมแบบใหญ่มากนะฮะ
เอาใส่กระป๋องนู้นหน่อย ไข่หอยเม่นอ่ะ
ยำไข่หอยเม่นนะครับผม
เพิ่มไข่เม่นเรียก
ความเป็นอาหารเกาะสมุยนะฮะ หอยเม่น
อ๋อจริง
รสชาติอาหารร้านเสบียงเลนี่ มีความเป็นใต้เลยฮะ
ๆ
กุ้งมะขามฮะ
อ่าพี่เป็นคนบอกเน้นเองว่าให้รสจัด
โอ้โห หอยใหญ่ไข่แดง สอง
ได้
โอ้คือเคยฮะ
คนละตัว
ร้านต้องห้ามพลาดมาสมุย
ใจเย็นใจเย็น
เสบียงเลฮะ
แกงส้มแกงส้ม
แกงส้มแกงเหลืองคลุกจะ ข้าวเปล่า ร่อยอย่างแรงฮะ
ที่กินนี่ที่บอกกินเผ็ดเนี่ย มันยังไม่แซ่บแบบ
ถ้าเพื่อนๆแวะมาเที่ยวที่ เกาะสมุยนะครับ ก็ ลองมาชิมที่ร้านเสบียงเลนะครับ หาดละไม เกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ สวัสดีครับ